สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เจอเรือนกกระจิบ เกือบไม่รอด
วันนี้ก็นะกลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับคุณศรีศักดิ์นะครับนะ2512นะครับ ก็ช่างยันเป็นสีดำนะฮะวันนี้ก็เป็นไม้ยงขวาอีกนะฮะสไตล์เดิมนะครับ เล่นกันแบบเดียวนะฮะ รูปเดียวนี่ผมก็ว่าผมยังไม่ได้รู้ทุกมุมทุกแบบนะฮะเพียงแต่ว่าอาศัยว่าหลักการแนวทางจะคล้ายๆเดิมนะครับนะก็หาตำแหน่งนะหาจุดอ่อนกันไปนะครับโอ้โหวันนี้ เจอแล้วครับนะ คู่ต่อสู้เอาเรือมากดขุนตำแหน่งนี้เป็นเรือนกกระจิบมาเข้าแล้วนะครับ แล้วก็เขากินตัดมาแต้มนี้ก็แทง มากลับไปเลยมากินมากลับไปโอ้โห ตามสูตรของอาจารย์จิบเป๊ะเลยนะครับนะเขามากินเม็ด แล้วก็กินตัดเข้าไปโอ้โหแทงมาโอ้โหโคนเสียไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ โคนแรกกับ ม้านะม้าเม็ดประมาณนั้นนะประมาณนั้น แบบนี้ก็ให้เขากินไปเลยนะกินก็เราก็มีเบี้ยกินขึ้นไปเหมือนกันนะฮะต้องยืนอยู่แล้วนะ แบบนี้ก็แทงม้าก็ ให้ม้าเขากลับไปก่อนนะม้าเขากลับไปก็เอาโคน เสริมเข้าไปนะ ผูกเขาไว้ก่อนนะครับ กันเขาลอยโคนมาด้วยนะฮะ แต่นี้เขาก็ใช้เบี้ยกินโคนกวบเข้ามาแล้วก็ดันโคนเข้ามาอีก ก็ต้องเอา ขุนขึ้นไปผูกนะครับนะขุนขึ้นไปผูก คู่ต่อสู้ก็พยายามหมุนมานะครับ เมื่อหมุนมาแบบนี้เราก็ จะเอาโคนจะเอาเรือออกดีไหม นะเอาเรือออกไปก่อนดีกว่านะครับ เขาก็มาป้องกันนะครับ เหมือนรู้ว่าเราจะใช้เรือไปกด นะไปกดโคน แต้มตรงนี้เห็นขุนขึ้นมาแบบนี้ก็โคนลุกเข้าไปก่อนหนึ่งที แล้วจังหวะนี้ก็เอาม้าไปจับนะม้าไปจับโคนนะ จับโคนกะว่าอาจจะได้กินสองหรือเปล่านะ เอาม้าเขาไปจับโคนไว้ก่อนนะฮะสองตัวนี้อ้าว เขาบังมาแบบนี้โคนฟรีนะครับฟรีหรือเปล่าฟรีหรือเปล่านะฮะฟรีไม่ฟรีก็กินกวบเข้าไปโอ้เขากินตัด แต้มนี้เข้ามาเราก็เอาเบี้ยกิน กวบเข้าไป โอ้เขาใช้เรือตัดสองนะครับตัดสองม้าเอา แบบนี้ก็ ยังพอได้นะครับโอ้โหแต่เบี้ยเราแตกไปหมดเลยนะครับเบี้ยเรากระจาย เป็นหย่อมๆเลยนะ แต่นี้เขาก็พยายามใช้ขุนจะดันขึ้นมานะขุนจะดันขึ้นมาจะกินเบี้ยเราด้วยนะครับ ดูแล้วก็ต้องพยายามตัดทอนนะฮะกำลังของคู่ต่อสู้แต่นี้ดูแล้ว ต้องเอาเรือออกมาตีลุก อ้าวเรือลำนี้ตีไม่ได้นะครับ ต้องใช้อีกลำหนึ่งนะครับลำด้านขวามือนะครับตีลุกให้เขากินเบี้ยแล้วเราก็จะได้เอา นะเอา เรือไปจับนะต้องได้เม็ดหรือโคนหนึ่งตัวนะครับว่าแล้วแต้มนี้ก็เอาเรือ ตี ลุกเข้าไป เขากินเบี้ยเราก็เอาเรือไปจับกินเม็ดกับโคน ก็ต้องหนีหนึ่งตัวนะฮะจะหนีโคนหรือจะหนีเม็ด ถ้าหนีโคนก็กินเม็ดถ้าหนีเม็ดก็กินโคน เขาหนีโคนก็กินเม็ดควบเข้าไปก่อน โอ้โหคู่ต่อสู้นะตัวน้อย ตัวน้อยตัวน้อยแต่ว่า จะ เข้ามาบุกนะครับดึงขากางเกงไว้นิดนึงนะฮะให้กลับไปก่อนแล้วก็มาจับกินเบี้ยอีกแล้วก็กินลุกเข้าไป โอ้โหเอาดันมาแบบนี้อีกแล้วดันมาแบบนี้ก็กินเบี้ยเข้าไปก่อนฮะกินให้หมดไปก่อน แทงลุก แทงลุกต้องหลบด้านนี้นะฮะหลบทางนั้นไม่ได้นะด้านซ้ายไม่ได้นะตีลุกมาแบบนี้ก็เลื้อยขึ้นไป โอ้โหเขาหงายเขาหงาย จังหวะนี้เรามีตัวใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่ายังทำอะไรเขามากไม่ได้นะ เพราะว่าเขามี ทั้งเบี้ยนะฮะ เบี้ยโคนนะครับเบี้ยกับโคนนี่สองตัวสามารถสู้เรือได้หนึ่งลำนะครับ แต่อย่างว่านะครับเราก็ยังพอมีเบี้ยอยู่หลายๆตัวนะฮะ ต้องพยายาม เข็นเบี้ยขึ้นไปหงายให้ได้นะครับจะได้เอามาช่วยกันได้นะ จังหวะนี้ก็เอา เรือมากดนะกดเบี้ยไว้ก่อน เขาก็พยายามจะไปหาขุนเราก็ตีลุกมาอีกแล้วตีลุกก็ติดเรือ เบี้ยด้านขวามือโอ้โหเบี้ยด้านขวามือนี่ ก็ต้องปล่อยเขานะครับเราเอารักษาสองตัวนะด้านซ้ายมือไว้ก่อนนะครับแต่นี้ก็หงายไปทีนึงก่อนนะฮะ เอาเขาไม่กินอีกไม่กินอีกไม่กินก็เอาเรือออกมา โอ้เรือออกมาทางนี้ก่อนนะครับโอ้โหเขารวมพวกรวม กลุ่มกันนะครับ เราก็พยายามดึงขากางเกงไว้ด้วยนะเอาเรือมากดนะฮะไม่ขุน เปิดไม่ขุนเดิน แต่นี้เขากินนะกินเอาตีลุกต่อเลยครับต่อเลยอ้าวต่อตีลุกอีกโอ้ตีลุกต่อเอาเขามาจับกินเรือ เรือเขาจะกินไหมอ๋อเรือหนีเรือหนีแต่นี้ก็ เอาเบี้ยดันขึ้นไปก่อนครับเบี้ยดันขึ้นไปผูกไว้ก่อนฮะ ต้องใช้เบี้ย2ตัวนี้ให้มีประโยชน์นะครับไม่อย่างนั้นเราก็จะลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรือ เราก็ไม่กล้าไปกินตัวเล็กนะ แต่นี้ เขาจะ ไปไหนนะ เอาเรือ เอาขุนนะครับขุนเอาขุนออกมาก่อนนะครับ มาอีกแล้วนะครับมาดันเราอีกแล้วนะ แต่นี้ก็พยายามไม่ ให้เขาขึ้นมานะขึ้นมาหาเรานะ ก็เอาเรือไปกันไว้ก่อน จังหวะนี้เขาใช้ขุนมาอีก ขุน มาแบบนี้ก็ เอาเรือออกไปเอา มาแบบนี้ก็ต้อง โอ้โห กดไว้ก่อนนะกดไว้ก่อนเขาจะกินเราไม่ได้ เอาเขา มาบัง มาบังมาบัง โอ้โหมาบังแต้มนี้เรา ต้องขยับก่อนนะฮะขยับก่อนไม่ดีนะ อยู่ไม่ได้ไม่ดีเดี๋ยวมีโอกาสขาดนะครับ ก็ขยับมาก่อนนะ โอ้เรายังรวมกลุ่มไม่ได้นะครับนะ ก็ตีลุกมาอีกแล้วตีลุกก็ต้องหลบนะ โอ้ต้องหาวิธีการต่อเรือนะ เขายังบี้เราได้อยู่นะโอ้โหแล้วมีเรือ2ลำนะ แต่แต้มนี้ก็ ลองลุกเข้าไปทีนึงก่อนนะ ลุกเข้าไปแล้วก็ เอาแล้วนะครับ หงายเข้าไปก่อน นะเดี๋ยวเอาเบี้ยกลับไปรวมนะ เอาเบี้ยกลับไปรวม แต้มนี้ก็โดดแทงเรืออีกแล้วโอ้โห เอาเรือออกมานะครับเรือออกมา กันไว้ด้วยนะ เขามาจับ เอา เรือมากดเบี้ย เอาเรือมากดเบี้ยโอ้โหจะตีลุกเราอีกแล้ว เขาจะตีลุกเราอีกแล้วนะครับ เอาเรือมากดเบี้ย แต้มนี้ เราก็ ตีลุกออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ เอาเรือ กินเบี้ย กวกเข้าไปแบ่งกันกินนะครับนะ แบ่งกันกินเข้าไปเขากินไหม เขากินแล้วก็มีเรือผูกอยู่นะฮะเรายังไม่ขาดนะครับแต้มนี้ก็ เอาขุนขึ้นก่อนแล้วครับอ่ะขุนขยับก่อนนะขุนขยับก่อนโอ้โหแต้มนี้ มาติดอีกแล้วนะมาติดอีกแล้วก็ต้องหนีนะครับโอ้ก็ตีลุกมาขึ้นมาเลย โอ้มาโดนกดอีก มาโดนกดอีก เราก็ตีลุกเข้าไปบ้างนะลองตีลุกเข้าไปบ้างนะ ตีลุกเข้าไปบ้างเรามี2ลำตอนนี้ก็มีเบี้ยนะ อาจจะไม่ตรงกันนะครับแต่ว่าก็น่าจะสามารถแย่คู่ต่อสู้ได้บ้างนะครับตีลุกอีกแล้วโอ้โหไม่ให้เราขึ้นด้วยนะ ไม่ให้เราขึ้นแล้วก็ผูไว้ก่อนเอาใหม่นะฮะ หาวิธีการใหม่นะ คู่ต่อสู้ก็ไม่ยอมหนีนะครับก็ตีลุกเข้าไปอีกเอาบังมาแบบนี้บังมาแบบนี้อ๋อเราตีไม่ได้นะ ตีแบบนี้เราตีลุกเข้าไปอย่างนี้ แบบนี้ค่อยขยับขุนได้หน่อยนะฮะเอาคู่ต่อสู้หลุดไปซะแล้วอ๋อมายังมาต่อนะฮะยังไม่ยอมหนี โอ้แต้มนี้เขาก็ นับแล้วนะครับขอนับสักกระดานะครับนับก็นับไปนะครับ จังหวะนี้เขาจะมาตีลูกเราอีกหรือเปล่า นะ เขาใช้เรือออก มาด้านล่างนะฮะเราก็ ขุนมาขุนกลับมาเอาตีแบบนี้อีกโอ้โหตีก่อกวนนะเอาเขาได้ทีได้จังหวะที่เดิน จังหวะตานับตานะครับ นะ ตีเข้าไปอีกแล้ว ปิดก็ไม่ได้นะหนีไม่พ้นเหรอ หนีไม่พ้นนะ เสียไปหลายตาเหมือนกันนะครับเอาแต้มนี้เอาเบี้ยมาบังก็ตีลุกเข้าไป เอาจังหวะนี้ก็ตีลุกเข้าไปอีกโอ้โห น่าจะเสร็จนะครับแต้มนี้ นะหนีมาแบบนี้นะ โคนเสียแล้วเข้าแล้วนะโอ้โคนเสียแบบนี้ก็กินโคนกวบเข้าไปโอ้อย่างนี้ก็ค่อยยังช่วยหน่อยอ้าว เขามาเอาเบี้ยมาแทง เรือ แต้มนี้ก็ตีลุกเข้าไป ตีลุกเข้าไป แต้มนี้ผมไม่กินเรือนะครับผมดูแล้วนะคู่ต่อสู้มีแผนในใจนะผมคิดเลยนะว่ามีแผนในใจแน่ว่าคุณจะนับ8ผมยังไม่กินเอาเบี้ยไว้ก่อนแหนจะนับ8เหรอครับตีลุกเข้าไป ให้อยู่แคบๆก่อนโอ้โหแผนร้ายกาจจะนับ8เหรอครับให้ผมกินแล้วก็คุณจะกินเบี้ยผมอ้าวตีลูกมาแต้มนี้ก็หลบไป โอ้ตีลูกมาแต้มนี้ เอาแล้วนะครับขุนเขาอยู่ ของ8แล้วนะครับแต้มนี้ก็เอาง่ายๆนะครับตีลุกเข้าไป เอาเรือปิดก็เอาเรือกินลุกควบเข้าไป นะโอ้โหคู่ต่อสู้นะใช้วิชามารอีกแล้วนะครับนะกะว่าจะนับ8นะแต่ผมกินไม่ได้นะฮะกินแล้วโอกาสที่จะ ชนะนี่ผมว่ามันน้อยมากนะครับก็ยังไม่ต้องกินยังไม่ต้องรีบแบบนี้เอาเบี้ยแทงลุกก็กินแล้วครับนะขุนออกไม่ได้แล้วนะครับขุนอยู่ที่คลอง8ออกไม่ได้อ้าวหลุดไปอีกแล้ว โอ้มานะโอ้ ยังมาให้นับ16นะครับนับเข้าไปนะครับ6ไปแล้วนะ7ไปแล้วเอาดัน เรือ ลุกเข้าไปก่อนนะเอาเรือดีกว่าเรือตี ลุกเข้าไป เขาเหลือน้อยๆนะเหลือน้อยๆตาหน่อยเหลือ2ตา แล้วก็พยายามเอา ขุนดันเข้ามานะขุนดันเข้ามา ซ้ายหรือขวาก็ได้นะดันเข้ามาแล้วก็ขุนดันเข้ามา เขาเหลือ2ตาแล้วก็ขุนดันเข้ามา แบบนี้ก็ลงมาตีลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ กูต่อสู้นะครับแต่เมื่อกี้นะฮะที่เราไม่ กินเบี้ยนะครับถ้ากินเบี้ยนี่เขาใช้เรือกิน เบี้ยเนี่ยคว่ำเราแล้วก็เราใช้ขุนกินเรือเขาก็จะนับ8นะครับซึ่งผมกลัว จะไม่พอนะจะไม่พอ ตาลุกจนก็กลัวจะเสมอแต่นี้ก็เลยไม่กินนะครับ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย